กรณีที่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะผู้ก่อตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินได้โพสต์ข้อความก่อตั้งองค์กรและขอติดตั้งอาวุธป้องกันตัวเองผ่านเฟซบุ๊ก ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการยืนยันจากพันเอกวินชัยสุวรีรองโฆษกกองทัพบกระบุว่าได้ส่งทหารจากกองทัพบกไปดูแลพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแล้วทั้งที่บ้านและที่ทำงานเนื่องจากอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ แต่ไม่มีคำสั่งพิเศษใดมากกว่านี้ค่ะนอกจากนี้ยังอ้างว่าพบความสุ่มเสี่ยงไม่ปลอดภัย และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลตรีนายแพทย์เหรียญทองได้นำผู้สนับสนุนองค์กรเก็บขยะแผ่นดินเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวฉัตรวดีอมรพันธ์หรือโรสในข้อหาหมิ่นเบื้องสูงพร้อมบอกว่าองค์กรเก็บขยะแผ่นดินยังพบผู้ที่กระทำผิดเข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูงจำนวนมากเตรียมสรุปข้อมูลส่งให้กับเจ้าหน้าที่ดำเนินการ ส่วนความเคลื่อนไหวที่ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส.ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเปิดเผยว่าความคิดเห็นส่วนตัวอยากจะให้มีการจัดการเลือกตั้งโดยเร็วซึ่งการจัดการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะต้องดำเนินการโดยไม่ควรจะให้ใครมาชี้นำโดยเด็ดขาด ขณะที่ในส่วนของสอรส.จะไม่มีการเชิญกกต.มาหารือเรื่องแผนการรักษาความปลอดภัยหากมีกำหนดวันเลือกตั้งครั้งใหม่เพราะจากการประเมินสถานการณ์ขณะนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี ส่วนที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้เข้าร่วมหารือกับกกต.ในการกำหนดวันเลือกตั้งใหม่โดยระบุว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ร้อยตำรวจเอกเฉลิมระบุว่าโดยส่วนตัวไม่เชื่อว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายแรงที่ประสงค์กับชีวิตตามที่เป็นกังวล